สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ จะว่าไปแล้วคุณวิทย์ก็ผ่านธุรกิจมามากมายเลย จะสังเกตดูนะครับท่านผู้ชมว่าทุกๆธุรกิจเนี่ยจะมีไซเคิลหรือมีวงจรชีวิตของธุรกิจเกิดขึ้น คุณวิทย์สังเกตไหมครับว่าอะไรที่เราทำก่อนคนอื่นเขา เราก็จะโกยเงินก่อน มีกำไรที่ดี สักพักมีคนอื่นทำตามเรา เราก็จะเกิดคู่แข่งนะฮะ
ครับ
พอเราเริ่มมีคู่แข่งก็เริ่มที่จะต้องมาจัดการเรื่องต้นทุน ใครที่มีต้นทุนที่ต่ำก็ทำราคาได้ดี รายน้อย รายกลางก็อาจจะสู้รายใหญ่ไม่ได้ นี่คือวงจรการแข่งขันทางธุรกิจ แต่ว่าคุณวิทย์มีลักษณะหนึ่งก็คือเป็นคนที่จับสังเกตอาการธุรกิจและปรับตัวอยู่ตลอด อันนี้ท่าทางจะไม่ไหว อันนี้ท่าทางจะดื้อดึงต่อไปในสงสัยจะไปไม่รอด ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนจุด เขาเรียกเอาหมุนทิศของธุรกิจจากฟาร์มไก่ไปสู่ธุรกิจอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่มีความเหมือนกันเลย นั่นก็คือธุรกิจค้าส่งขนม
ครับผม
ใช่ไหมฮะเป็นพวกขนมห่อขนมซองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับขนมซอง
ที่ไปส่งตามร้านขายของชำทั่วไป
ใช่ครับ
แต่ไปทำตลาดที่จังหวัดอยุธยานะครับ
ครับ
ที่จังหวัดนั้นรู้จักใครมาก่อนหน้านี้ไหม
ตอนที่มานี่ก็เพื่อนแม่ครับ
ครับ
ที่เคยค้าขายมา
เรียกว่าไปเปิดประเดิมตลาดด้วยเพื่อนแม่เลย พาไปแนะนำเราไปเริ่มต้นทำธุรกิจขายส่งขนมเป็นยังไงบ้างฮะที่อยุธยาไปได้ดีแค่ไหนเจออะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับ ครับ ก็ส่งผมไปช่วยเขาตอนแรกก็เห็นดี
ครับ
ไปส่งอาลูกค้าเขาก็ชอบพอเขามาส่งกันถึงบ้านเขาไม่ต้องออกตลาด
ครับ ครับ
ผมก็เลยมาทำมั่ง
ครับ
มาทำมั่งก็ขายดีครับ ขายดีมาก
ตอนแรกเราเป็นคนส่งก่อน
ส่งครับวิ่งส่งแถวตามอำเภอ
อ่าเยอะไหมฮะคู่ค้าของเรา
ตอนนั้นไม่มีครับ
อ๋อ
ผมก็ส่งตอนนั้นยังน้อยอยู่ฮะ
ครับ
ครับ
เราก็ทยอยทยอยกิจการของเราก็ดีมาเรื่อย
ครับ จนวิ่งส่งไม่ไหว
ๆเพราะ
เพราะมันเยอะจัดฮะ
อ่า
ไปวันๆก็หมดแล้ว
ครับ
แต่นี่ทำไปนะครับนานๆเข้ามันก็จะเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเหนื่อย
เหนื่อย ทั้งทั้งที่กำไรดี
ครับ
คือเนี่ยท่านผู้ชมคือมันหยุดไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันต้องวิ่งส่งแล้วแม้ว่าพอพอปรากฏว่าคนสั่งเยอะขึ้นเราก็ส่งไม่พอส่งไม่ทันอีก
ใช่ฮะ ครับ
และแถมเริ่มเหนื่อยอีก
เหนื่อยฮะ ก็มีร้านมาติดต่อจนแบบปฏิเสธเขามั่งบอกปฏิเสธก็ไม่ไหวแล้ว
เออนี่มันเป็นปัญหาอีกรูปแบบหนึ่งนะท่านผู้ชมแต่ท้ายที่สุดแล้วเราแก้ปัญหายังไงฮะก็ทำเท่าที่ทำได้
ก็ทำทำเท่าที่ทำได้อะเราก็เลือกเลือกเจ้าที่ใหญ่ๆดีๆเนี่ยฮะลงของเยอะๆ
ในใจไม่คิดจะอยากเติบโตไปกว่านี้เหรอฮะ
ตอนนั้นก็คิดว่าธุรกิจนี้ดีแล้วครับ
พอแล้วอย่างนี้เหรอ
ครับ
ไม่อยากจะมีกำไรมากกว่านี้ไม่อยากจะมีสายส่งไม่อยากจะมีรถไม่อยากจะมีการขยายธุรกิจ
ก็เคยก็มา ว่าจะมีร้าน
ครับ
ก็มาเปิดร้าน
เปิดร้านขาย
เปิดร้านขายส่งครับ
ของตัวเอง
ครับ ก็ซื้ออาคารไว้สอง
และให้เขามารับ
สองคูหา
ครับ
ก็ลงของไว้
ครับ
แล้วขายหน้าร้านด้วย ขายไปขายมาก็มีรถมารับวิ่งส่งแบบเรา
อืม อ่า อีกทอดหนึ่ง
อีกทอดหนึ่งฮะ
สรุปซื้ออาคารพาณิชย์เลย
ครับ
เอาของมาลงที่ร้าน บางร้านร้านเราวิ่งส่ง บางร้านมีคนมารับของจากร้านเรา
ครับ
เอาไปส่งต่ออีกทีนึง
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นทั้งคนที่ขายปลีกด้วย เป็นคนที่ขายส่งด้วย โอ้กิจการกำไรดีนะฮะตอนนั้น
ครับ
โทษนะผมถามได้ไหมว่ารายได้ตอนนั้นจากการขายขนมเล็กๆน้อยๆต่อเดือนต่อเดือนเข้ากระเป๋าประมาณเท่าไหร่
ดีครับ ก็หกเจ็ดหมื่นนะฮะ
โอ้โห ถือว่าอยู่ได้อย่างสบายๆเลยทีเดียว
ครับ
แล้วมาแล้วมารู้จักกับธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine ได้ยังไงฮะ เพราะเราก็ค้าขายอยู่
ก็ค้าขาย
มันไม่น่าจะมีเวลาอะไรมากมายมาเจอกับ Giffarine ได้ยังไง
ครับ ก็บังเอิญวันนั้นไปส่งของลูกค้า
ครับ
ลูกค้าเก่านะครับ ขายมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ก็วันนั้นผมไปก็ไปเจอ upline upline ของลูกค้าเข้าไปที่ร้าน
ครับ
แล้วก็ลูกค้าคนเนี้ยเขาเข้ามาแนะนำให้ผมรู้จัก upline
ครับ
ว่าคนเนี้ยรายได้เป็นแสนนะ
ครับ
ผมบอกทำอะไรเหรอ เขาบอก Giffarine
อืม
แต่ตอนนั้นผมได้ยินคำว่า Giffarine
ครับ
ผมก็นึกว่าผมทำไม่ได้หรอกเพราะผมเป็นคนไม่พูด
ครับ
พูดไม่เป็น พูดไม่เก่ง
ครับ
ผมก็โยนไปที่แฟน
ครับ
แฟนกำลังเรียงของ เลี้ยงของอยู่ ลงของอยู่
ครับ
บอกคนนู้นอ่ะเขาคุยเก่ง
อืม
คบผมมาตั้งนาน เห็นผมคุยกับใครที่ไหนล่ะ
อ่า
ส่วนแฟนเขาก็โยนบอกเฮียนั่นแหละ
ครับ
อยู่ว่างๆอ่ะ คุยกับเฮีย
ครับ
เนี่ย ทีนี้ผมก็เลยหาเรื่องช่วยลูกน้องปุ๊บ แล้วก็ไปหลบอยู่หน้ารถ
ครับ คือไม่อยากจะคุย
ไม่อยากจะคุยเพราะผมไม่เชื่อไงฮะ
ครับ แล้วก็คิดว่าตัวเองทำไม่ได้
เพราะ ครับ คิดว่าตัวเองทำไม่ได้
และท้ายที่สุดแล้วมาตัดสินใจสมัครได้ยังไง
พอ upline เขากลับไป ผมก็เริ่มกล้าเข้าไปตอนที่จะไปเก็บเงิน ผมก็คุยกับ
ลูกค้า
ลูกค้าว่า ไหนมีอะไรมา เดี๋ยวผมช่วยซื้อ
อืม
เขาให้ผมสมัคร ผมไม่สมัครกับผมซื้อ
ครับ
ซื้อพี่นาละกัน
อุดหนุนลูกค้าตัวเองหน่อย
อุดหนุนครับผม
อ่า ซื้อของใช้
ซื้อของใช้ พอผมเปิดแคตตาล็อก โอ้โห ของเขามีเหมือนห้างเลย
ครับ
สบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก ข้าวสาร ผมก็สั่ง
ครับ ครับ
รุ่นนั้นมีน้ำมันเครื่องด้วย ผมก็สั่ง
ครับ ครับ
ของทุกอย่างเหมือนหมดครับ
ครับ
ก็เลยสั่งมา สามพัน กว่าบาท
ครับ
แล้วลูกค้าเขาก็ให้ผมสมัคร ผมบอกไม่เอา ไม่สมัครละ
ครับ
เพราะผมขี้เกียจ ขี้เกียจต้องซื้อพี่นาทุกเดือน เขาชื่อนานะฮะ
ครับ
บอกขี้เกียจซื้อพี่นาทุกเดือนเลย เดี๋ยวต้องต่อบัตร แล้วของผมก็ไม่รู้มันดีเปล่า
อ่า อ่า
ผมก็บอกงี้
ครับ
แต่พี่นาเขาก็บอกผมว่า อ๋อวิทย์แค่วิทย์สมัครเนี่ยวิทย์จะมีส่วนลดนะเนี่ยเนี่ยวิทย์มีเงินคืนแล้วลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมีเงินคืนอีก
อ่า ครับ
ถึงวิทย์ใช้ไม่ดีวิทย์วันหลังไม่ต้องมาซื้อหรอกพี่ไม่บังคับหรอก
อืม อืม
แล้วก็บัตรเขาก็ไม่ต้องต่อนะ
ครับ ครั้งเดียวตลอดชีพ
สมัครครั้งเดียว ผมบอกมีด้วยเหรอ
ครับ
อ่ะจริงๆนะถ้าจริงเอาโอเคงั้นผมสมัคร
อ่า ครับ เราก็เลยสมัครแล้วก็ซื้อใช้
ครับผม
นะครับ ด้วยความรู้สึกว่าน่าสนใจตรงที่ไม่ต้องต่ออายุ
ครับ
สมัครครั้งเดียวได้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซื้อของใช้ได้เงินปันผลคืน เพราะเราก็ซื้อครั้งแรกตั้ง สามพัน กว่าบาท
ครับสามพันกว่าบาทผมก็ไม่ได้ใช้นะฮะผมก็ไปมัดกองมาที่บ้าน
ตั้งไว้อย่างนั้นน่ะ
ก็ของเก่ามันมีฮะเพราะเมื่อก่อนผมจะไปตามห้าง
อ๋อ เพราะเราก็ยังมีของยี่ห้ออื่นใช้อยู่
ครับผม
สรุปซื้อของไปก็ยังไม่ได้ใช้หรอก อุดหนุนลูกค้าเราว่างั้นเถอะ
ครับอุดหนุนไปไง
แล้วอารมณ์อยากทำธุรกิจเกิดขึ้นตอนไหน ตอนแรกสมัครด้วยความแบบงั้นๆน่ะ
ครับ
ตอนเนี้ยอยากรู้แหละ อารมณ์อยากจะทำกิฟฟารีนเนี่ยเกิดขึ้นตอนไหน
ตอนนั้นก็ยังครับเขาเอาค่าคอมมาให้ผมยังโยนใส่หน้ารถ
ฮะ โยนเก็บไว้
ก็ โยนทิ้งไว้หน้ารถส่งของจน
เออก็ค้าขายเดือนนึงได้ หกเจ็ดหมื่นน่ะ
ครับ
ใช่ไหม เราก็เลยยังนึกไม่ออก
ครับ
และและอะไรทำให้อยากทำ
ก็ ก็เขาจะคอยชวนผมไปไปประชุม
ครับ
ไปฟังสัมมนาเนี่ยฮะ
ครับ
ผมก็ปฏิเสธมาตลอดเลยกับพี่นาเนี่ย
ครับ
ไปส่งเขากี่ครั้งอาทิตย์ผมเข้าอาทิตย์ละครั้งไปส่งกี่ครั้งกี่ครั้งก็ชวนผมจนผมอ้างโน่นอ้างนี่
ครับ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งผมก็ปฏิเสธไม่ได้
ฮะ
พอไปถึงเขาเอ๊ะเขาชวนอีกแหละ
อืม
ผมเห็นท่าถ้าเกิดผมไม่รับปาก
มันดูปฏิเสธเขาบ่อยเกินไป
ครับ
ก็เลยไปลองประชุมดู
ครับผม
ครับ ไปประชุมที่ไหนครับ
ไปไปไปเข้างานแคมป์ฮะ
อ๋อ ที่
ที่ปากช่องฮะ
เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากที่คุณวิทย์ตัดสินใจยอมไปกับ upline แล้วเนี่ย ความคิดเขาเริ่มมีวิสัยทัศน์มีมุมมองใหม่ๆ เกิดขึ้นกับ Giffarine อย่างไรบ้าง ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะครับ
ผมมองผมก็ทำควบคู่กับงานประจำไปเรื่อยๆ
อ่า
จะสะสมองค์กรไปเรื่อย
ไม่หมิ่นรายได้ว่าดูสิ ฉันทำ Giffarine ช่วงเนี้ยเดือนสองเดือนรายได้น้อยกว่าตอนที่ฉันขายขนมอีกไม่คิดอย่างนั้น
ๆไม่ครับ
แต่คิดว่านี่คือรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่อีกก้อนหนึ่ง
ครับพอผมไปดูแล้วมันเป็นอย่างแผนการตลาดจริง
ครับ ครับ
จะสะสมผลงาน
ครับ
ก็ผมมีเป้าหมายฮะ
ครับ
ก็ทำคู่ไปผมก็มีเป้าหมายว่าจะทำไปสักพักนึงก็จะหยุดธุรกิจ